น้องเดิมเสียหนะกปวดปะเอิญน้ำมันนี่เนี่เขาก็กำลังมาแต่ทัวร์ไวไปเอาถักอยู่สวนกาแฟน้องเดิม กาทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเอ็ดซีน้ององไกยเบิร์ดสุขูสุพอรณที่ใหญ่ใจบุญสบายดีอินดิตทนหับซองบาดเดินชาแนลคือเก่าคือเดิมนี่น้องเดิมน้องไหนกะกำลังมาแต่ทางวายเขาไปเอาชาเลียีโคมาแต่งมาเออ น,น,น,น้องเดิมน,น,น้องนายเสียมสีเห็ดขนมขนมสาลีข้าวต้มอันนี้ของน้องนายนะบักทัวเอากินอยู่ทงไวแล้วพี่น้องเอ้

lô một, ngàn ưỡi. hàng bắc ưỡ, ừ, nuôi, tàn nuôi nưng, bắc ưỡ ừ, bắc lê lai cơ nam, bưng cất nuôi, bắc ưỡ lê lai, cơ ba, cẹt, để uẩn sọ, để không sọ, để uẩn ừ, để uẩn sọ, để น uhm ี่หะกัวกันได้อะไรมันเห็ดขนมเห็ดขนมแหมหลกเ่นะสีเลือกตอนอ่านตัวแก่แกเห็ดขนมตัวแก่เอห็ดขนอม ฝ่ายเมตตวอัน,ม,นอม,มัออน,นอ,อ,มอ,อ,อ่าอ,อ่อจนัแอมอุมอม่ายเอ่ะกเนอันนี้คือมักอน้องไหมนนี้อันอัน

วันนารังก็ดำเหนียวดำสดต่ออ่านเอาชีกินต้มตุ๊กแก่เห็ดขนมเห็ดขนมคัตตม đường đường cũng đang nhóm, là cũng là tập ngon nó cao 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 mầm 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 sao, sao? Khăn này, cái phải hạng thương anh em chưa có Cái có chai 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 là, có chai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 

ดักเหี่นแหงมาทนาด้บับ้านป่เยอะแยะเต็มสะพาไม้เอากรสิตามโปกตากระได้

đường cái này rồi mình thả kèm Cái canh này ừ, dạ à, đâu Ừ cái tay mình đó Thả thuốc đồ ngửi hở đây Mà bây bây đơ này Này cơ mưa bạc Này mưa bạc sẽ lên hơn หนลืมกะักะแจในกาเดินทางกลับแล้วนองเดิมกัสิพอจบ คลิปแท็กแทงเขานี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทางพญาใจบุญเอฟซีทูคตุกท่านที่อินดูหักแทงน้องเดิมอินดูคลิปน้องเดิมแต่ตอนจนจบก็คอยกระพับแทงแข็งแทง่าเจ็บอย่าจนเด้อเห็ดเวียกการงานอะไรก็คอยประสดพันสำเร็จใหนูมันคนยืนปรารถนาช่างใดก็คอยได้ช่งนั่นเด้อดังชมปรารถนา หากน้องเดิมว่าผิดพลาดประการใด,ด,ดก็ขอโทษขอภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องหากเว้าบ่สุภาพก็สามารถตําหนิน้องเดิมได้เด้อคลิปนีข้อขอกลาวคําว่าสบายดีเด้อสบายดีเจออีพีหน้าบ๊ายบาย